ฉันคือคนที่โชคดี ฉันคือความสุข และฉันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรัก ความดีงาม ฉันโชคดีเหลือเกิน ฉันรักตัวเองเหลือเกิน รักเธอนะ ให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีจริงๆ โชคดีอะไรบ้าง โชคดีที่มีร่างกายนี้ โชคดีที่มีกายสังขารนี้ โชคดีที่ยังหายใจได้ตอนนี้ โชคดีที่ฉันยังมีกิจวัตรประจำวันที่ฉันดูแลตัวเองได้ โชคดีที่ฉันพึ่งพาตนเองได้ โชคดีที่ฉันได้รับความรัก โชคดีที่ฉันได้ส่งมอบความรัก โชคดีที่ฉันมีปัญญา โชคดีที่ฉันได้ส่งมอบปัญญา ส่งต่อกำลังใจ วันนี้เรารู้สึกว่าเป็นคนโชคดีจริงๆหรือยังคะ หากเรารู้สึกได้จริงๆ ก็จะมีแต่เรื่องที่เรารู้สึกว่าตนเองโชคดีเหลือเกิน เข้ามาในชีวิตเรื่อยๆค่ะ